สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่
คนท้องชอบกินของเปรี้ยว มา เดี๋ยวพี่ปลอน
รอด เดี๋ยวพี่ปรอน
น้ำลายแตก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปรอน นั่น ว่าคนท้องมักจะชอบของเปรี้ยวกินเยอะๆนะ
Action ครับ
มันเอานิ้วมาเชื่อมเรา เฮ้ย พับ
ใส่ท้องก่อน
Action ครับ
เป้เป้
ไปทั้งคู่เลย
มันไม่ไหวเลยมองมะนาวแล้วนิ้วไปเกี่ยวโดนทำไมหรอ
โอเคผมพอ
ไม่บอก
อ๋อแกท่องบทของแกอยู่แกมีเวลาหัวเราะหรอกแกตั้งใจท่องบท
ฮับ ฮับ
เขาว่ากันว่า คนท้องชอบกินของเปรี้ยว กินเยอะๆนะ มา พี่ป้อน
หนูไม่สามารถทำได้เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด ขออีกทีนึง
เดี๋ยวพี่ป้อน อ่า ไม่เป็นอะไรหรือเปล่า
หนูขอต่อได้ไหม
อ่ะต่อต่อเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่
ต่อแล้วป้อน
น้ำมันถาม
ต่อแล้วป้อนนะ
มองหน้าเลย มา
แล้วป้อนนะ
เริ่มป้อน
เลือกเลยอันไหน
น้ำคุณเท้าเฮ้ยหันมาจิกหัวนี่ปุ๊บ
อันนี้
ตรงนี้นี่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 เห็นไหมจิกหัวปุ๊บ
ใจแล้วจิก
ฉันมาหาแกแล้ว
แกแล้ว
ฉันมาหาแกแล้ว
เฮ้ยเขาจิกหัวแล้วลุกขึ้นยืนลุก
ประมาณตามตาม
เดี๋ยวหนูจะจิกขึ้นมานะอันนี้รอบแรกค่ะแม่รอบแรก
อืม
โอ้บันนอก
มันนอกเหรอ
ทาง
ทางโค้ง
โคกเหรอ
กัน
น้ำร้อน
น้ำร้อนที่ราดแกไปยกขึ้นมาแม่ขึ้นมา น้ำร้อนที่ราดแกไปคราวก่อนยังไม่เข็ดใช่ไหม อย่างแกมันต้องเจอนี่
นี่อันนี้ก่อนเลย
อืม
ปึ๊บเนี่ยถ้วยแรกก่อนเลย
เทลงไปปั๊บ
แล้วก็ยียี
ถอยถอยถอย
ยียี
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
นี่ก็ขยับหนีไปนิดนึง
ช่วยนั้นอีก
แกต้องเจอ
ไป
นี่
นี่ สงบปากสงบคำได้
มาเมาก็ไปนั่งก็ขยี้ขยี้นะ
ลุก
ที่แล้วยังไม่พอใช่ไหมอย่างแกต้องโดนนี่ถึงจะสงบปาก มันยังไม่พอละ เห็นหรือยัง อย่าเข้ามายุ่ง สมหน้า ยังไง ยังจะอยากอยู่กับผัวฉันอยู่ไหม
ครับ มา เอาใหม่
ขอโทษนะที่โดนแขน
เดี๋ยวอินเสิร์ตหน้าแม่ไป
แม่ขอโทษ
เราได้ให้ใส่นี่นะ
เห็นแล้ว
อ่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตหน้าแม่ไปแบบนี้ไป
เห็นแต่เขา
โอ้ปลาเมานี่เปียกเปียกจริงมาโดนจริงด้วยเนี่ย
หมดแล้วนี่ก็บอกแล้ว
ฮะ เมาเช็ดแล้วเหรอ
ยัง ยังไม่ได้เช็ด
กินเป็นไว้ต่อ
แกง
แต่ น้ำแกงมันเค็มจริงๆเข้าไปนิดเดียวจะถุยก็ไม่ได้ไม่กล้าถุย
ก่อนแล้วพอพี่ด่า
อันนี้เข้าตาแสบตาไหมเนี่ย
ไม่ไม่เป้จะดึงมาใหม่อะนะก่อนนั้นอะตาเนี่ยมันมันมันมองไม่เห็นนะน้ำมันอยู่ไอ้เป้ไอ้เป้ตกไปยังวะ ตกไปยังวะหันไปก่อนหันไปก่อนพอหันไปก่อนไอ้เป้มันดึงขึ้นมาอ๋อเห็นมันแล้วเห็นมันแล้วมันตกอีกทีหนึ่งลง
เอาเอาสิ
เนี่ยเขาเช็คเทปอยู่
เฮ้ทำร้ายคนแก่
บาปกรรมแท้ บอกเลยนะเรื่องนี้นะ
ใครทำแม่
อะไรที่ไม่เคยได้ทำได้ทำหมดเลย
นี่อย่างนี้ก็จะไปตามปุ๊บจะคานคานปุ๊บห้ามเอากันห้าม
ห้าม
อุ้ยสะดุ้ง ยกเลยเออถอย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 ไม่กล้า
หมอหลวงก็ช่วยอะไรหม่อมแม่ไม่ได้หรอกเพคะ สิ่งที่จะช่วยหม่อมแม่ได้ตอนนี้ก็คือ
น้ำมันหมู
เพียงคุณสั่งซื้อตอนนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ใช่
เอามานะ
เอามานะเอามานะ
ไม่
ไม่
นี่ไม่
เธอ
ฉันกันไม่ไหวแล้ว
เอายามาก่อนฉันคันไม่ไหวแล้ว
ขอด้วยนะด้วยเธอ
โอ้ย
ขอโทษด้วยเลย
ขอโทษนางเอื้อยด้วย
ขอโทษไปแล้วไง
ขอโทษไปแล้วไง
ฉันบอกขอโทษ
ขอโทษได้โปรดเถอะ
ขอโทษจ้าขอโทษได้โปรด
โอ๊ยคันเหลือเกิน โอ๊ยคันเหลือเกิน
ไปตามหมอหลวงมาเร็วไปเร็ว ห้าม หมอหลวงเนี่ย ก็ช่วยอะไรเสด็จแม่โอ๊ยขอโทษค่ะเสด็จแม่หมอแม่ หนูขำพี่จิ๊บ
เริ่มไปตามหมอหลวงมาเร็ว
นี่นั่งขำตลอดเลย
หนึ่ง สอง
ขอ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 โทษขอโทษก็ได้ขอโทษ
ขอโทษนะ
ผ่านคันต่อเนื่อง
ปันสีหน้าอยากได้เลย
ปันคันไปด้วยพูดไปด้วยคันไปด้วย
ไม่ต้องห่วงสวย คัน
สอง
ขอขอขอโทษขอโทษก็ได้ขอโทษ ส่งยามาเถอะ
ขอโทษนางเอ้ยด้วย
ก็ขอโทษไปแล้วไง
เอ็งก็บอกให้ขอโทษ
ยื่นมือขอด้วย
ยื่นมือด้วย เออเออยื่นมือด้วยขอขอ
คันปาก
เร็วสิจ๊ะไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะเททิ้ง หนึ่ง
ก็
เอ้ยข้างบนเนี่ยเสียงดังทำไม นั่นตีกันอยู่เลย หายแล้วหายแล้วจัดการได้แล้ว ขอโทษ ก็แค่นี้ โอ๊ยเอาไปดิเอาไป
ของฉันก่อนสิเพคะ
เป็นป้าเห็นสินะ
แล้วของฉันเป็นคนได้ยามาก่อนนี่
เอามา เอามา
อย่า ไว้ก่อนเถอะเพคะไม่เห็นสี
Action
ไปน้ำอ้ายเดี๋ยวก่อน แล้วท้องเองจะทำยังไง
ก็ช่างมันสิตรวจไม่เจอก็บอกว่าแท้งไป ที่ฉันยังบอกว่าฉันท้องอยู่ฉันต้องการเรียกร้องความสนใจจากเจ้าพี่ต่างหาก แต่เนี่ย มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว นางเอ้ยแก อะไรอะลืมอะ
ตอนนี้ฉันรู้แล้วตอนนี้ฉันรู้แล้ว
ว่าเจ้าพี่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามัน
เพราะเพราะมันมีนางเอื้อยอยู่
มันมีนางเอ้ยอยู่
เพราะยังมีนางเอื้อยอยู่
เพราะยังมีนางเอ้ยอยู่แล้วก็อะไรนะ
ฉันจะไปฆ่ามัน
ฆ่ามัน
ให้พวกเจ้าน่ะได้ไปเรียนต่อ กลับมาก็คงได้ตำแหน่งสูงขึ้นแน่นอนจ้ะ
มันก็น่าดีใจอยู่หรอกจ้ะ แต่ต้องเป็นวันนี้ด้วยเหรอ
ยังไม่ได้ลา
ไป ลาใคร ลาใครไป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  ไปได้ไปที่เดิม
ยังไม่ได้ลาพระมเหสีรวมถึงหมื่นสุริยาด้วยจ้ะ
เออนะ เรือ อะไรวะ
นัดเรือไว้แล้ว
เออ
เออนะนัดเรือไว้แล้วเจ้าไม่ส่งสารมา
ก็ดีนะ
อะไรวะไม่วะ
เพิ่มบ้านเพิ่ม
นี่พวกเจ้าถ้าเอ้ยตามมาอย่าเพิ่งให้เรา
มีไดล็อกเดียวเลย
นี่พวกเจ้าถ้าเอ้ยตามมาอย่าเพิ่งให้เข้าไปนะเดี๋ยวเราออกมาหาเอง
พระเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มอนมอนบอกเลี้ยวขวาสิงไงสิงเลี้ยวขวาเนี่ย
อ้าวแล้วพี่ก็บอกไว้นี่
เลี้ยวขวาสิง
เจ้านกน้อยเจ้าอยู่นี่เองอ่ะ
นกขององค์หนูหัวเหรอเพคะ
เพคะ นกของหนูหัวเหรอเพคะ
เจ้า จะมาเป็น
นกขององค์หนูหัวเหรอเพคะ
แพ้ออกมาแล้ว
จะรั่วหรือว่าจะรั่ว
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่